สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Pet Lover by jerhigh นะคะ วันนี้นะคะจันจิเอาใจทาสแมวนะคะ จันจิมาอยู่ที่นี่เลยค่ะ ฟาร์ม PinkPawPal นะคะ และจันจิก็อยู่กับน้องยาโยนะคะ เขามีดีกรีนะคะ ระดับโลกนะคะ รวมถึงราคาของเขาเนี่ยอยู่ที่ เจ็ด หลักเลยทีเดียวนะคะ จะพิเศษยังไงนะคะ จันจิก็ได้นัดนะคะ พี่ปัดเจ้าของฟาร์มไว้แล้วค่ะ ติดตามได้นะคะ Pet Lover by jerhigh ตลอดทั้งรายการเลยค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเจนจิก็อยู่กับพี่ปัดนะคะ เจ้าของ PinkPawPal ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอเคต้องถามเลยค่ะว่าที่มาความเป็นไป ตอนนี้พี่ปัดทำอะไรบ้างนะคะ
ค่ะ ก็ PinkPawPal นะคะ มีน้องแมว Persian เนี่ยอยู่ประมาณ สามสิบ ตัว นอกจากเราจะเป็นฟาร์มแมวเปอร์เซียแล้วนะคะ เราก็ยังมีผลิตภัณฑ์ดูแลน้องแมวระดับพรีเมียม PinkPawPal ด้วยค่ะ
ค่ะ จุดเริ่มต้นของการมาทำฟาร์มแมวเนี่ย
ค่ะ
เกิดขึ้นได้ยังไงคะ
แมวตัวแรกเราได้มาจากอเมริกา
สินสอดเท่าไหร่คะตัวแรก
ตัวนั้นเนี่ยเราได้มาในราคา หนึ่งแสนหกหมื่น บาท
หนึ่งแสนหกหมื่นหกหมื่นบาทนี่คือแมวตัวแรกที่อยากจะเลี้ยงด้วยกัน
ก็ ตอนแรกก็อยากเลี้ยงเล่นๆอะไรอย่างเงี้ย
โอ้เลี้ยงเล่นๆแสนกว่าบาท
เราเห็นเขาปุ๊บเราถูกถูกชะตาปุ๊บเนี่ยต้องตัวนี้เท่านั้นเท่าไหร่ก็ยอม
อืม ก็คือตอนแรกเนี่ยก็คือได้แมวมาคู่แรกแล้ว แล้วก็ทำเป็นฟาร์ม ตอนนั้นเริ่มทำเป็นฟาร์มแล้วใช่ไหมคะ
อือหือ
ทำมากี่ปีคะถึงเริ่มมีผลิตภัณฑ์เป็นของตัวเอง
ประมาณสี่ปีค่ะ คือเหมือนกับว่าเราเลี้ยงเขาจนเราอินแล้วอะเรารู้ว่าเขามีปัญหาอะไร เขาจะต้องได้รับผลิตภัณฑ์แบบไหนที่เป็นผลิตภัณฑ์พิเศษที่มาดูแลเขาอะไรเงี้ยค่ะ เราก็ใช้ความเป็นนักวิทยาศาสตร์ของเรา คือสามีก็เป็นนักวิทยาศาสตร์เหมือนกัน ก็คือจบจบทางด้าน food science มาจากอเมริกา
อ๋อค่ะ แล้วพี่ปัดล่ะคะ
พี่ปัดจบด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพค่ะ
อ๋อคือคือไม่ได้เกี่ยวอะไรกับสัตว์เลี้ยงเลย
ใช่ การสัตว์เลี้ยงเลย
แต่เราเอามาประยุกต์เกี่ยวกับ
ใช่
ของใช้ของน้องแมวที่แบบว่าตอนนั้นหาไม่ได้เลยของดีๆ
ตอนนั้นหาไม่ได้เลยคราวนี้พอเรามีโมเดล
ค่ะ
เรามีน้องแมวของเราอยู่แล้วเนี่ย เราก็เลยคิดสูตรแล้วก็ทดลองกับแมวเรานี่แหละ ปรากฏว่าแมวพี่ปัดเนี่ยพอใช้แล้วเนี่ยขนเขาสวยมาก
อืม
เราเอาไปประกวดแล้วปรากฏว่าชนะ
ชนะด้วย
ชนะไม่ใช่แค่ชนะในประเทศ เราไปชนะที่หนึ่งของเอเชีย โดยที่ปีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะทำมาแปดปีก็คือสามารถนำนำแมวอะค่ะไปชนะอันดับหนึ่งของโลกได้ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเลย
โอ้ และสายพันธุ์ที่พี่ปัดว่าถึงนั่นคือแมวเปอร์เซีย
เป็นเปอร์เซีย ใช่
เปอร์เซียมีแยกอะไรอีกไหมอะคะ
ของพี่ปัดเนี่ยจะเลี้ยงเปอร์เซีย bicolor bicolor เนี่ยก็คือจะมีสีขาวเยอะๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะมีแต้มเห็นไหมคะแต้มจุด
อืม
แต้มจุดอันเนี้ยเขาเรียกว่าแมวเปอร์เซีย bicolor
อือฮึ
แล้วแมวเปอร์เซียเนี่ยก็จะไม่ได้มีแค่สีแบบนี้เนาะอย่างที่ทุกคนเห็นว่าก็จะมีทั้งสีขาวล้วน อันนั้นเขาจะเรียกว่า solid
solid ค่ะ
ใช่ solid white ขาวล้วนดำล้วนใช่ไหมคะครีมล้วนอะไรอย่างนี้ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังจะมีเป็น pattern tabby เปอร์เซียฮิมาลายันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
คือเปอร์เซียเขาจะแบ่ง
ซึ่งที่นี่มี
คือที่เนี่ยเราเน้นแค่เปอร์เซีย bicolor
เปอร์เซีย bicolor
แล้วก็เปอร์เซีย solid สีขาว
นั่นก็คือที่มาของการเริ่มทำฟาร์ม แล้วชื่ออะคะชื่อที่มาของชื่อคือได้ชื่อนี้มาได้ยังไงคะ
ค่ะ ชื่อ ชื่อ PinkPawPal เนี่ยเราเป็นคนชอบสีชมพู แล้วเราสังเกตเห็นว่าแมวเนี่ยค่ะน้องแมวเปอร์เซียเนี่ยอุ้งเท้าของเขาจะเป็นสีชมพู
ใช่
อุ้งเท้าของแมวเนี่ยก็คือ paw ก็คือ pink paw อุ้งเท้าสีชมพูใช่ไหมคะ pal ตัวสุดท้ายเนี่ย P A L pal เนี่ยแปลว่าผองเพื่อนค่ะ เอามารวมตัวรวมกันเลยก็จะเป็น pink paw pal ที่แปลว่าผองเพื่อนที่มีอุ้งเท้าสีชมพู
นอกจากเปอร์เซียแล้วพี่ปัดเลี้ยงแมวสายพันธุ์อะไรอะคะ
เรายังเป็นฟาร์มแมว exotic ด้วย
นี่
นี่ exotic นอนแองแมง
exotic น่ารัก โอ้นี่ยังเด็กอยู่เลย
ใช่ค่ะ ตอนนี้เพิ่งจะ สาม เดือน เปอร์เซียกับ exotic เนี่ยเขาสามารถผสมเข้าด้วยกันได้
อ๋อได้เหรอคะแล้ว
ใช่ค่ะ exotic ขนสั้น มาผสมกับเปอร์เซียขนยาวๆอย่างเงี้ย
อืม
ลูกก็จะสามารถออกได้ทั้งขนสั้นและก็ขนยาว
แล้วมันจะกลายเป็น
เป็น exotic ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นขนยาวหรือขนสั้นอย่างน้องตัวนี้นะคะ
อ๋อจะไม่
น้องยอร์กนะคะ เป็นสายพันธุ์ Norwegian Forest Cat นะคะ บางคนแบบ เฮ้ย มันเมนคูนใช่ไหม
ใช่มันเหมือนมาก
คล้ายๆ ใช่ไหมคะ
ค่ะ
คือหายากมากในเมืองไทยไม่มีเลย ไม่มีฟาร์มไหนเลี้ยงเลยนะคะ จุดเด่นของเขาเนี่ย ที่เขาจะไม่เหมือนเมนคูนเนี่ย ก็คือตรงช่วงของจมูก
จมูกเป็นสัน
นะคะ ใช่ จมูกเนี่ยจะต้องเป็นสันตรงแบบนี้นะคะ
ค่ะ
สันตรงคือจะสไลด์เป็นแบบ curve อย่างเงี้ยไม่ได้เลยถือว่า
อืม
ผิดมาตรฐาน เอามือทาบไปเนี่ยตรงเป๊ะแล้วก็เป็นสามเหลี่ยม หน้าตรงช่วงหน้าเนี่ยค่ะจะเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้
อืม นี่ค่ะ
ตัวเขาเนี่ยจะไม่ได้ใหญ่เหมือนเมนคูน ถ้าเมนคูนเขาจะยาวเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าใหญ่ๆ
อ๋อ
แต่ตัวเนี้ยคือเขาจะไซส์เหมือนเปอร์เซียเลย แต่จะยาวกว่าเปอร์เซียนิดนึงนะคะ
แล้วลักษณะนิสัยของ
นิสัยอย่างนี้เลยค่ะ น่ารักมาก แล้วก็ปราดเปรียวว่องไวมากกว่ามากกว่าเปอร์เซีย คือแต่นิสัยเขาจะ alert กว่านิดนึง
ค่ะ
นะคะ
และนี่ก็คือเปอร์เซียสองตาสองสีด้วย
ใช่ ตาสองสีด้วยนี่แหละ
ว้าว
คือเปอร์เซียค่ะที่ตาสองสีเนี่ยแล้วเป็น bicolor ที่มีแต้มแบบนี้นะคะ จะหายากมากเขาจะเกิดยาก
ใช่เพราะว่าเขา มีแค่ตรงเนี้ยปึ๊ดหนึ่งแล้วก็ตรง
แล้วก็ที่หางเลย
ที่ห่างเลย
ใช
สว่ยมาก
อันนี้เขาเรียกว่าเปอร์เซีย bicolor van van ก็คือมีมีจุดแค่มีแต้มอะค่ะที่แค่หางกับหัว
ค่ะ
อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าแวนแท้
อือหือ
คือยิ่งหายากเข้าไปอีกตาค่ะ ก็คือต่อสองสีตัวนี้คือสีฟ้าชัดด้วยนะคะมาตรฐานที่ถูกต้องของเปอร์เซียเนี่ยก็คืออุ้งเท้าจะต้องใหญ่กลมแบบนี้นะคะ
อืม อือหือ
ขาสั้น
อืม
นะตัวสั้นนะคะ
อืม
ตัวสั้นมากเนี่ยตัวเนี้ยตัวเท่าคืบเองถ้าน้องที่มือน้องจันจิเนี่ยนะคะ
สั้นเลย อันนี้ยังเด็กอยู
ใช่ก็คือ่จะสั้นมากแบบนี้หางนะคะก็จะต้อง
โอ้ย
ไม่สั้นไม่ยาวจนเกินไปนะคะ ทบมาแล้วเนี่ยเท่าไหร่พอดี
อืม เท่าไหร่ไหมคะ
ใช่แล้วก็หัวกะโหลกตรงนี้นะคะ จะต้อง โหนกนูนแล้วก็เรียบคือต้องเรียบสวยแบบนี้หูก็คือเล็กๆไปอยู่ข้างๆแบบนี้เลย
ค่ะ
ตัว stop ตรงเนี้ยจะต้องอยู่กึ่งกลางระหว่างดวงตา
อ่ะโหนก
จะต้องใช่จะต้องไม่
โหนกเขาต้องดีหน้าผากก็ต้องโหนกนูน
ใช่
นี่มันโง่เฮงคนจีนมากต้องมีโหนกหน้าผากนูนนี้
คิดถึง โง่เฮง ใช่แล้ว แล้วก็ถ้าเกิดว่า
ค่ะ
stop ตรงนี้ค่ะจมูกเขายาวลงมาล่วงลงมาที่ใต้ตาอย่างเงี้ยค่ะก็จะถือว่าเป็นเกรดเพชรเลย
อืม
เกรดแบบเอาไว้เลี้ยงเล่น
ค่ะเราก็ได้รู้มาตรฐานของแมวทั้งสามสายพันธุ์ของที่นี่แล้วนะคะ ช่วงหน้านะคะ อยากรู้จักแมวทั้งหมดของที่นี่นะคะ แล้วก็อยากรู้จักแมวที่อันดับหนึ่งของประเทศไทย แล้วก็อันดับหนึ่งของโลก อยากรู้แล้วนะคะ ติดตามช่วงหน้านะคะ กับ Pet Lover by jerhigh ค่ะ กลับเข้าสู่ Pet Lover by jerhigh นะคะ อย่างที่บอกนะคะ ช่วงที่แล้วนะคะ ว่าเราจะพาไปเจอกับ แชมป์โลกนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ตรงหน้าของเราแล้วนะคะ น้อง
ใช่
ยาโย
ยาโย
<laughs> บอกเป็นแชมป์โลก อยากรู้จริงๆว่ากว่าเขาจะได้มาเป็นแชมป์โลกเนี่ย เขาต้องผ่านอะไรมาบ้างคะพี่ปัด
ค่ะ น้องยาโยนะคะหรือว่า PinkPawPal คาซิโอเปียเนี่ยที่ไปได้ระดับโลกมาเนี่ยคือเราผ่านอะไรกันมาเยอะมากๆค่ะ
ผ่านอะไรกันมาเยอะค่ะ
ใช่กว่าเราจะมาถึงจุดนี้ได้เนี่ยต้องพัฒนาสายพันธุ์ก็คือนำแมวมาจากทั่วโลกเลยแล้วก็มาพัฒนาสายพันธุ์นะคะจนได้ความสวยงามอย่างน้องนายโยเนี่ยเราใช้เวลาทั้งหมดสามเจนก็คือแปดปี แปดปี
โอ้ แปดปีก็คือที่เลี้ยงมาเก้าปี
ใช่พัฒนาให้บีดบีดออกมาให้สวยขนาดนี้ เวทีแรกที่เรามาประกวดเนี่ยก็คือเวทีในประเทศไทยก็คือเป็นงาน International Cat Show ของทางสมาคมแมวโลกหรือว่า ซี เอฟ เอ เนี่ยนะคะ ก็คือพอเขาประกวดปุ๊บเนี่ยเขาได้ที่หนึ่งของงานเลย
ทำไมเหตุผลที่เริ่มแรกเลยที่เขาได้ที่หนึ่งเพราะอะไรอะคะ
อืม เริ่มแรก ก็คือยาโยนะคะ เป็นแมวตัวเมียนะคะ บอกก่อนว่าตัวเมียแต่ว่ามีโครงสร้างที่ใหญ่มากๆ เหมือนตัวผู้เลยนะคะ แล้วก็หัวกะโหลกเนี่ยใหญ่มาก จะสังเกตได้เลยว่าใหญ่เท่าๆกับมือนี้เลยนะคะ
ซึ่งการประกวดเนี่ยจะเป็นตัวผู้หรือตัวเมียก็ได
ก็ได้ค่ะ
้ แต่ขอให้มาแบบว่าทรงแบบ
ทรงสวย
สวยแล้วก็แบบว่าใหญ่น้องมาใหญ่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ยิ่งเป็นตัวเมียเนี่ยเราได้เราได้ความใหญ่ ก็จะทำให้ได้คะแนนมากกว่าตัวผู้
ตัวเขาพิเศษหน่อยเพราะปกติแมวตัวเมียก็จะแบบ
จะไม่ค่อยใหญ่อย่างนี้จะเล็กๆ
จะไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้
หนึ่งเลยที่ทำให้เขาเนี่ยโดดเด่นในงานประกวดนะคะ แล้วจริงๆเนี่ยขนคือเยอะมากนะคะ
อืม
ขนคือแบบเยอะเยอะมากๆ เยอะกว่านี้หลายเท่า
ที่จริงฟูกว่านี้แต่ช่วงนี้ผัดขน
ใช่ แต่เนี่ย ก็คือพอได้ตำแหน่งปุ๊บเนี่ยเขาก็จะต้องเป็นแม่พันธุ์ในในในฟาร์มของเราต่อไป
ค่ะ
น้องยาโยเนี่ยนอกนอกจาก ความใหญ่ของเขาแล้วเนี่ย ก็คือสี
ค่ะ
pattern ต่างๆ สีตานะคะ
สีตาเขาจะเป็นแบบ
สีตาจะจะเป็นสี copper ใช่
ทองทอง
สีทองแดง
copper เออสวยมาก
เขาจะเรียกว่า สี copper ซึ่งเป็นสี copper ที่เข้มนะคะ
ค่ะ
สีแบบนี้ก็คือจะได้คะแนนดีด้วยนะคะ แล้วก็
อืม
stop อย่างที่บอกไปว่ามีความอยู่ตรงกึ่งกลางพอดีสวย หน้าตรงช่วงนี้แบนราบนะคะ แล้วก็หัวกะโหลกใหญ่ แล้วก็ใบหูที่เล็กอยู่ข้างๆหัวกะโหลกแบบนี้เลย แล้วยาโยเนี่ยความพิเศษของเขาคือตาเขาใหญ่มาก เวลาลืมตาเนี่ยเขาจะใหญ่แบบนี้เลย คือจะเห็นว่าเปอร์เซียที่ตาใหญ่แบบนี้จะหายากมากๆเลย มีความเป็นสายแท็บบี้เนี่ยก็คือมีมีเชื้อของของแท็บบี้เนี่ยเขาจะทำให้ดวงตาของเขาเนี่ยมีมาสคาร่าค่ะ มีเหมือนกับเหมือนผู้หญิงเขียนมาสคาร่ารอบๆดวงตาอย่างเงี้ย
มาสคาร่า โอ
ตัดกับเส้นตาทำให้ตาเขาดูกลมโตแล้วก็สวยใหญ่ขึ้น
้ จุดเด่นของเขาก็คือเขาเป็นแมวตัวเมียที่แบบว่าลักษณะใหญ่แล้วก็
ที่ ใหญ่
marking สวยแล้วก็ตาโต
ใช่ ตากลมขี้อ้อนมากนะคะ
ค่ะ
ชอบนอนทับตัวเรา
ค่ะ
แล้วเขาหนักขนาดเนี้ย <laughs> นวดให้อะไรเงี้ย
มาก
คือยาโยแบบไม่ใช่แค่ ไม่ใช่แค่สวย แต่เขานิสัยดีมาก
นิสัยดีด้วย
ใช่
แล้วพอเราชนะในประเทศแล้ว
อืม ชนะในประเทศปุ๊บ พอเราเห็นว่า เฮ้ย potential แมวเราไปได้แล้ว เราก็ challenge ตัวเองโดยการไปประกวดในระดับเอเชีย แล้วเราก็ได้ที่หนึ่งของเอเชียมาเรียบร้อย
อื ม
ได้ที่หนึ่งของเอเชียเรียบร้อยเนี่ยเราก็ไปงานระดับโลกดีกว่าเนาะก็คือในการประกวดอะค่ะของการประกวดแมวเนี่ยในสมาคมแมวโลกนะคะเขาจะจัดสนามที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยก็คือปีละหนึ่งครั้งเขาจะมี
อืมได้ค่ะ
breeder นะคะดังๆทั่วโลกเลยเนี่ยจะนำแมวเนี่ยไปประกวดที่งานนี้โดยงานเนี่ยก็จะมีแมวประมาณแปดร้อยตัวนะคะในงานใช่ทุกสายพันธุ์ด้วย
แล้วมันมีแบ่ง แบ่ง category ของการแบบว่าชนะของแมวไหมคะ
ใช่ค่ะก็คือแมวเนี่ยเขาจะต้องชนะในสายพันธุ์เขาก่อนพอชนะเปอร์เซียปุ๊บเขาก็จะนำไปเข้าในเวทีเล็กๆในงานนะคะมีทั้งหมดสิบหกเวที แล้วก็ใครที่ได้คะแนนรวมในแต่ละเวทีเนี่ยมากที่สุด เขาจะคัดมา หก ตัวสุดท้าย
โอ้รอบสุดท้ายหกตัว
ใช่ หกตัวคือที่หนึ่งของแต่ละ
มีตอบคำถามไหมคะ
<laughs> มีต้อง
ต้องมีตอบคำถามไหมคะ น้องยาโย
<laughs> ก็คือเขาก็จะดูว่าตัวไหนที่ดีที่สุด แล้วก็จะประกาศอันดับ สาม สอง แล้วก็ที่หนึ่งของโลก
For the winner of the two thousand nineteen Z F A International Show is entry six ninety-two.
มงลงยาโย
ใช่
เป็นนางสาวมิสยูนิเวิร์สค่ะ
ชนะ ใช่ค่ะ เพราะตอนนั้นเขาพร้อมมากคือแผงคอนี่คือเต็มมากคือแบบ
ฟูมาก
แล้วเขาเล่นค่ะเขาเป็นเขาเป็นแมวที่ไม่ตื่นกลัวเลย วันที่ประกวดเนี่ยเขาก็จะแบบลืมตาสวยโชว์ความสวยงามของตัวเองเต็มที่ก็เลยชนะมาด้วย
คือ คือเกิดมาเพื่อชนะนั่นแหละ แล้วนอกจากนี้ยังยังมีอีกตัวหนึ่งที่ชนะระดับประเทศด้วยที่เราพูดถึง
ใช่ค่ะ น้องวายุ
นี่และนี่ก็คือน้องวายุที่จะไปรายการไหนนะคะ เขาจะไปด้วยกัน
ไปด้วยกันเขาจะเป็นคู่จิ้นเพราะว่าอันนี้เขาที่หนึ่งของโลก
ค่ะ
ส่วนตัวนี้ก็คือที่หนึ่งของประเทศไทย
ปีไหนเอ่ย
ปีนี้ล่าสุดเลยค่ะ
ปีล่าสุดเลยนะจ๊ะเพิ่งได้รับ
ใช่รางวัล ใช
สุด่
ก็คือถ้าที่หนึ่งของประเทศไทยเนี่ยก็จะได้รับถ้วยพระราชทานค่ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วนี่ก็คือน้องน้อง
น้องวาย
น้องวายุเนี่ยเขาเขาแบบว่า
ุ
road road to universe เหมือนกันปะคะ
ค่ะ ตัวนี้ก็ไปเหมือนกันค่ะ แต่ว่าเขาพลาด
เขาพลาดหน่อย
พลาดไปใช่พลาดไป จริงๆต้องแข่งกันเองด้วยนะคะแต่คือตัวนี้เขาก็สู้วายุก็เป็นตัวผู้อะค่ะ
อืม
แต่เขาเขาสู้วายอ่ายาโยไม่ได้นะวันนั้น ก็เลยแบบยาโยก็เข้าเข้าไปก่อน
อืม แต่หน้าเขาเนี่ยค่อนข้างจะหวานเลย
ใช่ค่ะหวานมาก ตัวนี้จะเป็น Dream Cat ค่ะ เป็นแมวที่ทุกคนฝันถึง
อืม
ว่าแบบเอออยากได้แบบนี้ เพราะว่าหน้าคือคือตาเขาจะโตกว่ายาโยนะคะ ตัวเนี้ย
ค่ะ
จริงๆแล้วคือตาใหญ่แล้วก็โตมากแล้วสีสีเทาแบบนี้จะเป็นสีที่คนถามเยอะมากจริงๆ
ใช่คนจะชอบสีเทาเพราะว่าสีอย่างนี้ก็
ก็แบบ สีเทา คาลิโก้ตัวเมียอันนี้อันนี้ถือว่าเป็นแมวมงคลนะคะ
อืม
สีแบบนี้คนจะชอบเยอะมาก สีคาลิโก้กับสีขาวเทา
สามสีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ จะเกิดขึ้นเฉพาะตัวเมียเท่านั้น คาลิโก้หรือว่าสามสี
อืม เห็นน้องแมวทุกตัวนี่ขนสวยมากๆ ก็คือนอกจากมีผลิตภัณฑ์ของตัวเองแล้วมีของใช้ของแบรนด์ของตัวเองด้วย
ใช่ค่ะ
อยากจะให้พี่ปัดช่วยสอนจันจิหน่อยละกันนะคะ ช่วงหน้าว่าเราจะมีวิธีการดูแลขนน้องแมวให้ดูสวยฟูนุ่มอย่างนี้ยังไง
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวมาเจอกันช่วงหน้ากับ Pet Lover by jerhigh ค่ะ กลับเข้าสู่ Pet Lover by jerhigh ค่ะ ช่วงที่แล้วก็ฝากไว้ว่า วิธีการดูแลขนให้สวยงามแบบนี้
อือฮึ
พี่ปัดมีเคล็ดลับยังไงบ้างจะมาสอนทุกคนวันนี้นะคะ เดี๋ยวพี่ปัดจะโชว์อะไรก่อนคะวันนี้
ค่ะ นอกจากเรื่องของขนแล้วเนี่ยก็จะปัญหาที่ใหญ่เลยที่แบบเจอกันเยอะๆนะคะ ก็คือคราบน้ำตาค่ะ
ค่ะ
คือของเราเนี่ยจะจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดูแลครบ สามร้อยหกสิบ องศาทั้งตัวของแมวเลย
คือทาง
รวมถึงอาหารการกินด้วย
ค่ะ
วันนี้เราก็จะมาโชว์กันดูแลน้องแมวประจำวันแล้วกันเนาะว่าเอ้ยเราต้องทำอะไรบ้างแต่ละวันให้ให้น้องเนี่ยสวย
ประจำวัน ค่ะ
ค่ะเวลาเราใช้เนี่ยเราก็จะใส่สำลีก้อนแบบนี้นะคะชุบให้แบบพอหมาดๆเนี่ยค่ะก็เช็ดลงไปเลย
อืม เนี่ย
ก็คือในตัวของผลิตภัณฑ์เนี่ยค่ะก็จะมีสารสกัดจากธรรมชาตินะคะ คือช่วยที่จะละลายคราบนะคะคราบคราบน้ำตาคราบสกปรกเชื้อแบคทีเรีย เชื้อราต่างๆนะคะ ที่อยู่บริเวณใบหน้าเนี่ยให้ออกไปอย่างง่ายดายพอ
เช็ดคราบน้ำตาเสร็จแล้ว
เช็ดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาลงแป้งกันนะคะ แป้งตัวนี้นะคะจะทำหน้าที่เนี่ยให้ขนเนี่ยเขาแบบไม่เปลี่ยนสี พอเราดูแลบริเวณใบหน้าเรียบร้อยแล้วเนี่ยแมวเปอร์เซียเนี่ยจะสังเกตเห็นว่าเขาจะมีขนเยอะใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ขนเยอะๆเนี่ยทางเจ้าของเนี่ยก็สามารถที่จะตัดนะคะ ตัดเล็มขนบริเวณรอบดวงตาได้ด้วย คือการที่จะเลี้ยงเปอร์เซียให้ให้ให้รุ่งหรือว่าให้ให้ดีอะค่ะ ก็คือจะต้องมีพื้นฐานในการ grooming ที่ดีด้วยพอเราดูแลรอบดวงตาใบหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาดูแลที่ตรงบริเวณหูนะคะ เพราะว่าหูของแมวเปอร์เซียนะคะ จะจะเราก็ต้องเช็ดด้วยนะคะทำความสะอาดอาทิตย์ละประมาณหนึ่งครั้งนะคะ
หูเขาค่อนข้างจะเล็กเนอะ
ใช่ก็ต้องเช็ดด้วยแต่ของเราเนี่ยจะแนะนำว่าให้เช็ดหลังอาบน้ำทุกครั้งเพื่อเอาน้ำส่วนเกินออกไป
อืม ค่ะ
แล้วก็ตัวนี้นะคะ เช็ดปุ๊บเนี่ยแค่ขั้นตอนเดียวสามารถป้องกันไรหูได้ด้วยเลย
พออ่ะเช็ดหู
ตอนนี้มาเรื่องขนแล้วเป็นสิ่งที่สำคัญของเปอร์เซียเลยก็คือ
บริเวณหน้าเสร็จ มีหวีของเขา
หวีเนี่ยจะต้องเป็นหวีที่ทำจากวัสดุที่ค่อนข้างดีแล้วก็เคลือบไว้อย่างดีนะคะ เพื่อเวลาที่หวีไปแล้วเนี่ยไม่เกิดไฟฟ้าสถิตและไม่ตัดให้ขนของน้องขาด การหวีให้ขนแมวสวยเนี่ยเราจะต้องจะต้องมีการพรมสเปรย์ลงไปก่อนวิธีใช้นะคะก็คือเราจะฉีดลงไปบนตัวแมวเลย
ค่ะ
ฉีดลงไปอย่างนี้เลยค่ะ ฉีดอย่าให้เข้าตานะคะ
ให้เขาแบบเหมือนเป็นละอองกระจายลงมาที่ตัวเล่ย
ใช ฉีดบริเวณที่เราก่อนจะหวีค่ะพอฉีดเสร็จปุ๊บ
อ่า ค่ะ
เราก็ใช้มือของเราอะค่ะลูบ เวลาเราเริ่มหวีนะคะแมวเปอร์เซียสำคัญมากๆเลยบางคนไม่รู้ต้องเริ่มหวีจากปลายก่อน
อือฮึ คือดูมาตลอดทั้งรายการพี่ปัดค่ะแนะนำวิธีการเลือกลูกแมวเปอร์เซียสักตัวถ้าอยากจะมีตัวแรก
ลูกแมวนะคะสิ่งแรกเลยเนี่ยที่เราควรจะคำนึงถึงก็คือสุขภาพเนาะ
สุขภาพค่ะ
นอกจากความสวยอะไรต่างๆทุกคนน่าจะต้องดูที่สุขภาพเป็นหลักนะคะว่าเขามีสุขภาพที่ดีไหมแล้วก็ความสะอาดของน้องอะไรนะคะน้องที่เลือกซื้อไปเนี่ยควรจะสะอาดนะคะไม่มีคราบเหลืองไม่มีแบบขี้มูกขี้ตาหรือว่าเชื้อเชื้อราหรือโรคผิวหนังไปนะคะ
ค่ะ ค่ะ ขี้มูกขี้ตาค่ะ อืมคนที่เหมาะที่จะเลี้ยงแมวเปอร์เซียต้องมีลักษณะยังไงบ้างคะ
น้องแมวเปอร์เซียเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะเลี้ยงง่ายนะคะเข้ากับคนได้ง่ายนะคะก็เหมาะกับทุกคนเลยแหละแม้ว่าจะเลี้ยงในคอนโดหรือว่าเลี้ยงในบ้านก็ก็เหมาะนะคะสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือจะต้องมีเวลาให้เขาอย่างน้อยเนี่ยสิบห้านาทีต่อวันเพื่อที่จะมาเช็ดตาหวีขนนะคะแล้วก็อาบน้ำให้เขาบ้างให้อาหารที่ที่ดีนะคะ
นอกจากนี้นะคะเอ่อเราดูรายการมาจนจบแล้วนะคะพี่ปัดยังมีเกมมาให้เล่นด้วยและมีของรางวัลให้กับผู้ชมทางบ้านด้วยนะคะคืออะไรเอ่ย
ค่ะ ของรางวัลนะคะในวันนี้ที่เราจะให้เนี่ยก็คือเป็นเซต ดูแลรอบดวงตาแล้วก็มีแป้ง
ค่ะ
นะคะแป้งลดคราบน้ำตานะคะแล้วก็ป้องกันคราบน้ำตาเนี่ยให้ไปด้วยค่ะสิบรางวัลค่ะ
ค่ะ ใครที่เข้ามาเล่นเกมกันนะคะก็จะได้เซตนี้ไปเลยหนึ่งเซตค่ะแต่การที่จะได้รางวัลนั้นนะคะต้องตอบคำถามก่อนคำถามนั้นก็คือ
ค่ะน้องแมวของฟาร์ม PinkPawPal ที่ไปได้รางวัลอันดับหนึ่งของโลกชื่อ อะไรขอชื่อเต็มนะคะชื่อฟาร์มแล้วก็ชื่อเต็มของน้องค่ะ
และไปประกวดที่ไหนด้วย
แล้วก็ใช่น้องไปได้ตำแหน่งมาจากประเทศอะไรค่ะ
โอเคถ้าใครนะคะทราบคำตอบนะคะไปตอบกันได้นะคะหลังจบรายการนะคะที่เพจ Pet Lover by jerhigh นะคะใครตอบถูกได้รางวัลไปเลยค่ะสิบรางวัลค่ะนี่ค่ะเซตนี้ไปตอบคำถามกันเยอะๆนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณพี่ปัดมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
สนุกมากๆเป็นฟาร์มที่แบบว่ามานั่งแล้วก็แบบสุขภาพจิตดีตามไปด้วยค่ะสามารถติดตามรายละเอียดได้ที่ช่องทางไหนบ้างคะ
<laughs> ฟาร์ม PinkPawPal ของเรานะคะก็จะมีเว็บไซต์ของเราด้วยนะคะสามารถติดตามความน่ารักของเด็กๆแล้วก็ผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะของ PinkPawPal ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท PinkPawPal ดอท คอม ค่ะแล้วก็ติดตามความน่ารักได้อย่างใกล้ชิดนะคะได้ทางโซเชียลต่างๆนะคะอย่างเช่น ไอ จี Facebook นะคะ แล้วก็ ไลน์ at official PinkPawPal ด้วยค่ะ
แล้วก็มี TikTok ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ TikTok ก็มีค่ะ
อยากดูคลิปน่ารักน่ารักก็ไปดูที่ TikTok PinkPawPal ได้
PinkPawPal ค่ะ
โอเค วันนี้ก็ขอบคุณพี่ปัดมากเลยนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
ฝากติดตามนะคะทุกช่องทางต่างๆนะคะ ทาง Pet Lover by jerhigh ไม่ว่าจะเป็น Instagram นะคะ แล้วก็ Facebook ค่ะ หรือว่าติดตามนะคะ คลิปย้อนหลังได้นะคะ ที่ Pet Lover by jerhigh ฝากกด Subscribe ด้วยค่ะ มี TikTok เหมือนกันนะคะ Pet Lover by jerhigh ฝากกด Follow ด้วยนะคะ จะได้มีคลิปน่ารักน่ารักไปดูกันค่ะ วันนี้ก็หมดเวลาแล้วจันจิกับพี่ปัดขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โหจับหัวจับหัวพี่ก็เลยลูก
เล่นกับแมวค่ะ เล่นกันเล่น เหม็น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 ไปหนีเลย